ไปฮะ
ข้าไม่เคยเคลือบแคลงกับการตัดสินใจของตัวเอง
กาลีที่รัก คอมเล่นด้วยได้ไหมครับตาหน้า
ศัตรูหายไปแล้ว
มันไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ มันเล่นด้วยกันได้ไม่ใช่หรอ
แคลงกับการของตัวเอง
เล่นได้ค่ะ บ่มีปัญหาอย่างดอก เล่นได้เบิดเลย
skill ulti
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
มังกรของเราถูกโจมตี
นี่คือทีมเต็มหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่เต็มครับ เสียใจมาเป็นชั่วโมงแล้วทีมไม่มา เสียใจอ่ะ
โทษทีครับโทษทีครับติดธุระนิดหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
โหใกล้ละใกล้ละใกล้ชนะละ
มาเซ
ป้อมยังไม่แตกสักป้อมใกล้ชนะละ
จบแล้วเรียกนะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ขอแบบ10 นาทีจบเลย
บูมัน
เอาเลยเนี่ยเอาเลยป้อมเลย
เธอบาบูมันเธอบาบูมันเธอบาบูมัน
บูบูโอเคโอเคทันหรือเปล่า
ทัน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 เลี้ยงให้อยู่
โอเคโอเคค่ะเอ้าโดนแย่งอ่ะ
เอ้า เอ้า ยกเลิกแล้ว
อ้าว โอ้กลับบ้านก็ได้ ตอนนี้มาดี โอ้โอ้โอ้โดนโดน เอาเลยชนะเลย ไถเข้าไป ไถเข้าไป เอาชนะแล้ว
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไถเข้าไป ไถเข้าไป โอเค ไถเข้าไปได้แล้วชนะแล้ว โอเคมาชนะแล้วเป็นไงล่ะ เลือดเหลือน้อยเท่ากับเลือดเต็มหลอดใช่
เย่
เย่ไวมากอ่ะแต่เมื่อกี้บอกป้อมยังไม่แตกสักป้อม
อืม
ไวไม่ไหว
บอกให้ป่ารีบไปไง
อ่าป่าตัวตึง
ฟังนะครับผม
เออว่ะตัวตึง
ฟังน้องๆน้องๆที่จะเข้ามาเล่นนะครับ
ครับ
ฉันจะเล่น jungle
จองใช่ไหมโอเค
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มามา
ฉันจะเล่น support
อะไรว่างผมก็เล่นได้
A few moments later.
<laughs> เราเล่นแบบว่าไม่ตายสักตัวเลยไหม วิเราจะทำได้เหรอ
มันยากมากเลยนะ
ผมได้ครับ
ทำได้เหรอ
<laughs> อยู่ในป่าไม่ออกมาเลย
แต่จะชนะหรือเปล่า
ไม่เอางี้ดีกว่าใครตายเยอะกว่าร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง
สงสัย
อ๋อ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เราต้องรอให้คนไปตายละ
ฟังจากเสียงมีแต่คนเสียงพอแล้วเนี่ย ไม่ตายดีกว่าเราเป็นสัตว์ที่มายืนอยู่ข้างหลังแกที่
<laughs>
ไม่ใช่ผมแล้วแหละ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แบบ
เอามัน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  อุ้ยระวัง
เดินช้าหน่อยนะ
เอาเพื่อน
เอ้ย
เออวิ่งเข้าหามทำไม
อ้าว
หิวมีคนหิว
มีคนจะได้ร้องเพลงละ
ไม่ใช่เรา
<laughs>
นั้นแคหลี
ใส่มังกรเลย เฮ้ยสวยไข่วะนะ
ตึงเอาคืนเขาแค้น
แต่ถ้ามันเข้ามาเราใส่
ครับ ได้เลยครับ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
สวัสดีครับ
อืม มีแต่คนพูดเพราะว่าห้องนี้
ทำไมอ่ะ ตาหน้าไหมล่ะให้พูดไม่พอไหมล่ะ
ดีดีครับดี ไม่เอาครับไม่เอา
<laughs> ตาหน้าไหมล่ะ
เอา dark ได้นะ
ลองซาเวดดู
dark ได้นะไบร์ทน้อง
เขาอาจจะใช้ใจฟัง เฮ้ย
กูได้ไบร์ท
บ้าบอ
อ้าวได้แล้วเหรอไวจัง
บ้าบอ มาสามมาสามมาสาม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่างสามล่างสามล่างสาม
โทษทีครับ
วิ่งก่อน
ล่างสามอู้
วิ่งก่อนวิ่งแล้ว
ชิบหายแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายได้สอง ถ่ายได้สองอุ้ย
<laughs>
Has
สวย
อาตาย
ผมว่า ฟังเพลงอะไรดีนะ
ออกมาไกลกว่านี้ได้ไหม
ฟังเพลงอะไรดีวะเนี่ย
ยัง
อืม <laughs> อืม
ด็อกเตอร์ฟูเป็นไง
อุ้ย ดอกตัวฟูไหน
นั่นเอง
โอ้ เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ไปกลาง
อีกนิดเดียวเมื่อกี้จริงจริง เพื่อนไม่มาเติมไงเพื่อนจงใจให้เราตายไงเพื่อนไม่รักเลยอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วถ่ายได้ก็คือตาย
ไม่ทัน
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวหนึ่งสอง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
หนึ่ง
มีขึ้นไปบนมั้งน่ะคนนึง
โจมตี
สวยครับ
เอา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัวนี้มันอ่อนมันอ่อน มันจะพุ่งได้อีกทีนึง
อ้าวตายเลย
เวทป่าเวทป่ากันเวทป่ากัน
ได้เลย
รอด้วงมา
ได้เลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยด้วง
ป้อมเลนกลางของเราถูก
อยู่นู่นเลย
อุ้ย
โจมตี
ย้อนมาย้อนมา
รอเลี้ยวอันตีไปแล้วครับ
เราเรียกไหมล่ะปิดมันเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
เข้าป้อมก่อนอะ
ทำอะไรอ่ะไปเซฟจังอ่ะ
ดวงมาดวงมา ดวงมา
มาดิมาดิด้วยมาดิ
<laughs>
สุดปลายดาบ แป๊บนึงนะ
หายหมด map เลยหายหมด map เลย เลนไหนสักเลนแหละพุ่มไหนสักพุ่ม
หายไปไหนไม่รู้ข้างบนหรือเปล่า
เลยดักบุหลาดเลยดักบุหลาด
รอเลี้ยวกำลังเดินไปกลาง จากตรงนั้นแหละใช่ใช่
โอเค
อุ้ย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 นี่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 
ใช่เลย
ปล่อยมุลาดปล่อยมุลาดตายปล่อยมุลาดตาย
โอ้ยอีกนิดเดียวเองอ่ะเอาป้อมกลาง
เอากลางก่อน
อุ้ยล่างล่างล่างจะแตกล่างจะแตก
เดี๋ยวนั้นเราทีมเดียวกันปะเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวกัน
บนสวยมากกำลังไปครับ
เหมือนจะคนละทีม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่มันร้าย
เอาไบตึงจัดว่ะไบตึงจัดว่ะ
จะไปไหนมันจะไปไหน เอามันนี้เอามันนี้อย่าให้มันรอดไป
อ้าว Your team has destroyed a tower. อุ้ยดันเข้าป้อม
ได้
เอาไม่มีป้อมเฮ้ย
ได้ดีโซโล่เขาเรียกว่าโซโล่
แล้วเอาสุด
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันไม่มันแฟดเอ้ยมันฟิกไปมัน
มันแฟด
ก็ดันไม่ได้อยู่ดี
แอลปะเนี่ย
นิดนึง
ผมมาเล่น RV ใหม่ๆก็เรียกแฟดเหมือนกัน
จริงเหรอ
อืม
Your team has destroyed a tower. เฮ้ยทำไมคนอื่นไม่ตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวได้ร้องเพลง
เพลงอะไรดีนะคิดชื่อเพลงก่อน
ไม่เอาไม่แทงแล้วเดินไปยืนแถวบ้านดีกว่า
เออ
อะไรเมดเมดไปทำงานดิเมด
เอาอยู่ด้วยกันไง
เมดไปทำ damage ดิ
ได้ปลอดภัยอยู่ด้วยกัน
อะไรกับเขาเนี่ย
ทีมนู้นมันไม่มีตัวแบกเลยอ่ะ แต่เจอไอนาคอสตอนนั้นก็ปวดหัว
หนุย
เฮ้ยเวอร์ปะเนี่ย
ล่างไม่เคลียร์ไม่เคลียร์คีบอะล่างอะ
โทษครับ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยชนะแล้ว จบเลย
อืมชนะแล้วอ่ะตาหน้าแล้วกัน
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยไม่ได้ดิ
ที่เราคุยไว้อะโมคะนะ
ไปเยอะ
อืม
เพลงอะไรดีครับคุณดีม
อืมเอาเพลงที่คนร้องถนัดแล้วกัน
ไม่มีเพลงถนัดเพลง ปล่อยปล่อยไม่ช่วยไม่ช่วย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เบนพี่เบนหน่อยย้อนยิงเบนหน่อยย้อน ยิงมันยิงมัน
เฮ้ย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 
ย้อน
มาด้วยกันมาด้วย
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันดู
Double kill.
ทีมโหดจังอ่ะ
อะไรอะ
Triple kill.
โอ้ไบร์ทเกิดจาก
Quad kill.
เย้
เย้ไอร้องเพลงเย้
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยทำไมไม่ตีต่อ
โอ้โห
ไอร้องเพลง
ผมจะฟังอินสลิกดิ อินสลิกแล้วกันเอาเพลงเก่าๆหน่อยแล้วกัน
กะว่าแบบอันนี้น่าจะเดือดแล้วเราน่าจะแบบ
แล้วแบบ
เราไม่น่าจะตายเยอะกว่าเพื่อนมากเลย
แล้วท้าเองด้วยนะ
เออดิ ไม่อันนี้แบบแค่ test ไง
ไม่มีเทสหรอกคนต้องร้องแล้ว
ยังไงอะ
ร้องแล้ว
เฮ้ย ถามอยู่เนี่ย
แข็งใครวะแก้วน้ำแข็ง
เล่นไม่เข้าตัวอีกแล้ว ฟังเพลงอะไรคะ
อ่า <clears throat> อยากฟัง เอ็มเล็ก <laughs> ล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อยากฟัง
อ่า
เดี๋ยวนะ คุณมีผลงานนี่หว่าเดี๋ยวไปดูก่อน
ไอ้ผลงานอะไร
มีร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช่ใช่เขามี
เอ้ยต้องร้องแล้ว
อันนี้ร้องเลยใช่ป่ะห้ามโกงนะ
ได้ได้ได้
นี่เราร้องเพลงเป็นสามคนเราต้องแบบร้องเป็นขี้แล้วเนี่ย ออกซิงเกิลขี้ไม่ใช่คู่นะขี้
เป็นจะว่า
2 hours later.
นี่ไง ใจร้ายอิสลิกไป
ใจร้ายเหรอ จำไม่ได้แล้วดิร้องไงอ่ะหาเนื้อก่อน
ผมไปจริงๆตอนนี้
อ้าวไม่ทันได้ร้องเลยโอ้ได้ต่อ
เอ้า
เอ้าก็ร้องไปด้วยไงร้องไปด้วยเล่นไปด้วยไง ตอนเลือกตัวไงมันร้องได้
อ๋อ
จะโหลดกว่าจะอะไรใช่ไหม
ใช่
ทำตัวเอง เอา
เอางั้นร้องเลยครับ เดี๋ยวไปแอบฟังอ่ะไปฟังที่นู่นก็ได้อ่ะ
โอเค ร้องนิดเดียว
อ่ะ
เขินว่าไม่เคยร้องอย่างเงี้ย
ท้าเองดี
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เขามีแฟนฉันมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ก็ฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอมาน่ะจำผิดหรือเปล่าตอนคนเขาถามพี่อิวน่ะเดินจูงมือใครน้องคู่มือเจ็บเลยมีน้ำใจช่วยถือให้ไอ้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้นไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเดิมๆทุกทีพอแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เอ้าหมดแล้วฮุกผมอ่ะ
เอาเหรอ ไม่คิดจะคบแค่จริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวแรงหรือว่าเป็นคนร้ายใจคือฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นพอแล้ว
เอาจริง อื
มันจะหาท่อนลงตรงไหนโอ๊ยเขิน
ม
อืมปรบมือ
ข้าเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวนะเขินอะไรคือแบบเราเคยนั่งร้องคาราโอเกะด้วยกันมาแล้ว
เออใช่
ไม่ใช่มันเขินจริงๆแบบว่า
สองคนเลยเนี่ยสามคนเนี่ย
ใช่